พ่ออยากได้ศาลใหม่ ชัดๆ งวดนี้ ไหโบราณปู่ขุนการสามพี่น้อง งวดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ มีชุดเด่นในใจกันแล้วหรือยัง คลิปที่ป้าปะลงไป ไม่ว่าจะเป็นเลขกุมารทองไอ้ส้มฉุน ตาไข่ พระพิฆเนศลอยทะเล สูตรป้าปะ และล่าสุดก็จะเป็นเลขเด็ดจอมปลวก จากสาวใหญ่คนเดิมจอมปลวกเดิมที่สามีเสียชีวิตแต่ยังมีห่วง เลยมาเข้าฝันเพื่อให้ไปขอ ท่านจะช่วยปลดหนี้ และในท้ายคลิปก็มีการแย้มเลขไหโบราณ อายุราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ปี คือ สองหกสี่ แต่จากแหล่งข่าวพบว่ามีเลขที่ร่างทรงได้เผยเพิ่มเติม ชัดๆเน้นๆเลยค่ะ ครบชุด ทั้งสามตัวและสองตัว สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาได้มีการขุดพบไหโบราณ และกระดูกของมนุษย์ ที่ฝังอยู่ริมทางเลียบคลองชลประทานลำพอก ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งได้รับการยืนยันจากสำนักศิลปากรที่สิบแล้วว่า ไหกระดูกโบราณมีอายุราว หนึ่งพันห้าร้อย ปี ซึ่งจากการบอกกล่าวก็มีเรื่องที่ทำให้ชวนขนหัวลุกค่ะเพื่อนๆ เพราะในระหว่างที่มีการขุดเพื่อนำไหโบราณและกระดูกมนุษย์ขึ้นมาได้เกิดปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้น นั่นคือ เกิดลมกระโชกอย่างรุนแรง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีลมหรือพายุแต่อย่างใด ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นก็ทำให้เต็นท์ผ้าใบที่นำไปวางเพื่อกันแดดกันฝนก็ล้มระเนระนาด ไปคนละทิศคนละทาง ทำให้สาธุชนคนรักตัวเลขที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ต่างพากันตกใจและวิ่งหลบกันอย่างพัลวัน แต่ท้ายสุดก็ไม่พบว่ามีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่ละคนที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างก็เชื่อว่าหรือนี่จะเป็นอาถรรพ์หรือการสื่ออะไรสักอย่างจากสิ่งลี้ลับในบริเวณนั้น ทำให้ทุกคนต่างพากันขนหัวลุกไปตามๆกัน และต่างพากันยกมือขึ้นท่วมหัวเพื่อแสดงถึงการขอขมาลาโทษ และในพิธีการบวงสรวงและขอขมาลาโทษไหโบราณและกระดูกมนุษย์ อายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี โดยในพิธีก็มีพี่น้องที่อยู่ในละแวกนั้นเป็นจำนวนมากมาเข้าร่วมพิธีโดยแต่ละคนที่มาก็มาด้วยความเชื่อและศรัทธา ในระหว่างที่ทำพิธีอาจารย์ร่างทรงก็ได้มีการแสดงลักษณะท่าทางต่างๆ ทั้งการสั่นและการชูไม้ชูมือขึ้นมา เหมือนเป็นการบอกในๆอะไรสักอย่าง และแล้วก็ชัดๆเลยค่ะ ทั้งการยกนิ้วมือขึ้นมาและการเปล่งเสียงอย่างดุดันของร่างทรง สองหกสี่สิลูก สองหกสี่ สองหกสี่สิลูก สองหกสี่ สาธุค่ะเพื่อนๆและเมื่อเสร็จสิ้นพิธีร่างทรงก็ได้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับสาธุชนคนรักตัวเลขทั้งหลาย โดยมีข้อความชัดๆว่า สองหกสี่ เก้าเจ็ด และแล้วในงวดที่แล้ว หนึ่ง กันยายน หกสาม ก็เฮลั่นกันเลยค่ะ แต่ล่าสุดในงวดนี้งวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสาม ปู่ขุนการก็ได้มาเข้าสิงยายคนหนึ่ง โดยได้บอกกล่าวว่าไม่พอใจที่ตั้งศาลให้ขนาดเล็กเกินไป อยากได้ศาลใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ ดังนั้นชาวบ้านจึงไม่ขัดศรัทธาค่ะ ก็ทำการตั้งศาลให้ท่านใหม่ขนาดใหญ่กว่าเดิม และจากการเข้าทรงล่าสุดเพื่อขอโชคขอลาภในงวดนี้ หยดเทียนในจานก็ชัดๆเลยค่ะ หกศูนย์สาม ห้าหนึ่ง อีกครั้งนะคะ หกศูนย์สาม ห้าหนึ่ง เพื่อนๆเห็นเหมือนกันหรือเปล่าคะ ท่านใดเห็นเป็นเลขอะไรก็แบ่งปันกันได้นะคะ แต่ที่ป้าป๊าเห็น ห้าหนึ่ง ถ้าดูดีๆก็เหมือนเป็น เก้าหนึ่ง เหมือนกันค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สองหกสี่ ในงวดที่แล้วยังไม่ออก ถ้าท่านใดชอบงวดนี้ก็ตามไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเลขมันก็สวยอยู่นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันจ้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ